ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนายช็อปในรายการ Dark Black แพ็กมาเล่าสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของ Midgardsomrm งูยักษ์ในตำนานเทพนอร์สนะครับเรื่องราวของ Midgardsomrm จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ Midgardsomrm หรือ midgard serpent งูยักษ์แห่งมิดการ์ดในตำนานเทพปกรณัมของนอร์สเป็นหนึ่งในบุตรของโลกิและเป็นหนึ่งในลางบอกเหตุที่จะทำให้เกิดวันแร็กนาร็อกขึ้นตามคำทำนายจึงถูกโอดีนโยนลงทะเลไปในดินแดนของมนุษย์ก่อนที่ตัวมันจะใหญ่ขึ้นจนโอบรัดโลกได้จากคำทำนายในวันแร็กนาร็อกงูยักษ์จะสู้กับเทพธอร์และถูกเทพธอร์กำจัดไปในที่สุดงูยักษ์ตัวนี้มีชื่อจริงๆว่างูยักษ์โยมุนกันเอาล่ะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของมิดการ์ดโซรุมหรือโยมุนกันนะครับสำหรับคราวหน้าผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไรมาคอยติดตามชมกันแต่สำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ